เปิดข้อความในการ์ดงานแต่ง หมาก-คิม เขียนถึง ณเดชน์ อ่านแล้วน้ำตาคลอ อยู่ในช่วงเดินสายแจกการ์ดงานแต่งงาน สำหรับคู่รัก MK หมากปริญและนางเอกสาวคิมเบอร์ลี่ ซึ่งทั้งคู่มี plan จัดงานแต่งงานสองรอบโดยจัดที่ไทยและที่เลคโกโมประเทศอิตาลี ช่วงเดือนกันยายนกับพฤศจิกายนล่าสุดณเดชน์ คูกิมิยะได้โพสต์ภาพการ์ดแต่งงานหมาก-คิมซึ่งมีลายมือของหมากเขียนไว้ว่า แบ คนแรกที่คิดถึงที่กูอยากให้มาอยู่ด้วยคนแรกตั้งแต่วันแรกจนวันนี้ทำอะไรด้วยกันมาเยอะ และยังไม่ได้ทำอีกเยอะมึงสร้างความสุขให้คนรอบข้างเสมอ ในความบ้าบอน่ารักของมึงวันนี้วันที่กูมีความสุขที่สุด กูอยากให้มึงเป็นส่วนหนึ่งในความสุขนั้นของกูนะ ซึ่งณเดชน์ก็ได้โพสต์แคปชั่นระบุว่า Wedding Invitation Box จากหมากและคิมครั้งนี้ ย้ำให้รู้ว่าเวลาผ่านไปเร็วแค่ไหน นับตั้งแต่วันที่ 17 เมษายน 2022 อีกแค่ 117 วัน ก็ถึงอีกหนึ่งวันสำคัญที่ทั้งคู่รอคอยโคตรดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการเดินทางของทั้งสองคน ขอบคุณครับ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมโฆษกไม่ต้องผมดำเนินรายการเอง